พี่ฟิล์มหรือพี่ฟิล์มจะสัมภาษณ์ก่อน จะสัมภาษณ์ก่อนไหมดีไหม
ไม่ ถ่ายก่อนเลย
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านเคสนะคะ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น ก็คือหลังนี้นะคะ ที่เราจะเข้าไปสำรวจกัน แล้ววันนี้เราก็มีเครื่องมือมาใหม่ด้วยนะ นี่คือยืนโชว์เครื่องมือ เออ มีเครื่องมือสองอัน โอเค
เครื่องมือ อยู่เยอะมาก
มันมีเครื่องมือมาใหม่
ซึ่งนี่เป็นเครื่องมือใหม่ล่าสุด
เออ
ที่มาจากฟลอริดา
เรียกว่าอะไรนะ
เลมพอต
เลมพอต
นี่คุณดู
อ่า
Paranormal Research Instrument
เออ
เครื่องนี้
เครื่องนี้คือ
Spirit Box
Spirit Box เอาไว้คุย
Spirit Box เขาบอกว่าเครื่องนี้หายากมากนะ
ใช่ เครื่องนี้หายากมาก
เออ เนี่ยเครื่องเนี้ย
ใช่ มันมันไม่มีขายอ่ะ มันไม่มีใครบ้าซื้อเครื่องอะไรมาคุยกับวิญญาณเนี่ย
เออ
<laughs> ไม่ไม่มีใครขาย
<laughs> เออ มันต้องสำหรับคนที่ใช้จริงๆอะเนาะ
มันต้องสำหรับคนที่ใช้จริงๆ ไม่รู้จะไปหาจากไหน
หาใน Shopee ก็ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไปท้าหาได้เลย
เออ
ไปหาเลย ยังไงก็ไม่เจอเครื่องนี้
เอาไม่ใช่เดี๋ยวมีคนมาโพสต์ว่ามีนะใน Shopee อะ
แม่งมีเศร้าเลยคราวนี้
<laughs> พี่ออมนะคะคนนี้เผื่อเผื่อทุกคนไม่รู้เพราะว่าปกติชอบปิดหน้า
ครับ สวัสดีครับ ใส่แมสไงฝุ่นมันเยอะฝุ่นมันเยอะฝุ่นมันเยอะ
ใส่แมสนี่เป็นไงหน้าเป็นไงได้อ่าหล่อ อ่ะ
คนบอกว่าพี่ออมลุกแบบละพินไพวัน
คือใครวะ คือใครวะ
พรานป่า
ผ่านป่า
แคบๆเลย
ขออนุญาตนะคะ ค่ะ เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะ
เด็กคนคิด
อ๋อ นี่นะ มีแม่พระมีพระเยซู
เขาบอกว่า
อ่ะฮะ
มันเคยมี มันเคยมีของอย่างหนึ่งดีกว่า
อ่าฮะ
มีของชิ้นหนึ่งซึ่ง
อืม อืม
บอกเลยว่ามันเป็นลูกแก้ว
อืม
อืม
ซึ่งอยู่กับเขามาทั้งชีวิตเลย เขาไปเจอมันมาในป่า
อืม
เฮ้ย
แล้วเขารู้สึกผูกพันกับมันมาก
อืม
จนแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ได้ลูกแก้วธรรมดา
อืม
มันมีวิญญาณ มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในนั้น
อืม
ซึ่งตอนนี้ลูกแก้วไม่อยู่แล้ว
อืม
เขาทะเลาะกันเขาก็เลยเอาลูกแก้วไปทิ้ง
อืม
อืม
แต่ลูกแก้วเนี้ยเขาบอกเขาไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุที่ชีวิตเขาแบบพังทลายหรือเปล่า เขาก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้มีแต่ผีเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าลูกแก้วเคยเป็นเหมือนเจ้าที่หรือเปล่า
ผีนี่นะในลูกแก้วหรือในบ้าน
คือเขา ไม่ คือหมายถึงตั้งแต่ลูกแก้วออกไปอ่ะ เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันเข้ามาได้
เฮ้ย
อ๋อ เหมือนกับว่าตอนแรกลูกแก้วเนี่ยเหมือนเป็นพิทักษ์เขาไว้
เหมือนว่าลูกแก้วปกปักอยู่แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าลูกแก้วตอนแรกมันพิทักษ์เขาไว้หรือยังไง คือเขาไม่รู้อะไรเลย ซึ่งเขาอยากให้เรามาดูว่า
อืม
มันคืออะไร รู้สึกอะไรบ้าง
ตรงข้างหลังนี่มีผู้ชายนั่งคุกเข่าอยู่ข้างบน
นะ
ฮะ
ผู้ชายอะไรนะ
ผู้ชายนั่งคุกเข่าตรงข้างหลัง
นั่งคุกเข่า
ตรงไหน
ข้างหลัง
เห็นเลยเหรอ เข้ามาถึงเห็นเลยเหรอ
ข้างนอกนี่เหรอ
พี่พี่ฟิล์มเอา REM Pod ไปตั้ง
อืมนั่งคุกเข่าตรงไหน
ลองเลยไหม
นั่งคุกเข่าตรงกลางเลยพี่ลองไปตั้งดู
มาเดี๋ยวผมถือให้
ตรงกลางเลยเหรอ
ใช่พี่ลองตั้งตรงกลาง
อ๋อนี่มันเป็นอะไรมันเป็นห้องแบบ ซักล้างลานหลังบ้าน
เป็นไรคิง
คงไม่ใช่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยประมาณตรงนี้
อืม
เออ
อืมนั่งอยู่บริเวณ
โอเค
มองมองเห็นคนเดินผ่าน
นั้น
อืมอืม
เขานั่งคุกเข่าเหรอ
สื่อสารได้ไหม
ไม่ใช่
งั้นเดี๋ยวพี่ลองนะพี่พี่ลอง
เขาเป็นมาเป็นภาพหรือมาเป็นตัว
เป็นภาพ
มาเป็นภาพ
มาแค่ภาพใช่ไหม
อ๋อมาแค่ภาพ
เดี๋ยวเราพลังเขาอาจจะอ่อน แต่ว่าเขาอาจจะสื่อสารกับเราผ่าน Spirit Box ได้ งั้นเราจะลองถามเขาดูนะ
คือเครื่องนี้มันในอ่ามันเป็นการ
วิธีการทำงานมันคือว่าพลังงานเนี่ยบางที อ่ามันสื่อสารไม่ได้สื่อสารผ่านคำพูดเพราะฉะนั้นคนที่ มีจิตพิเศษอย่างพี่ออฟอะไรเงี้ยอาจจะจับคู่กับคลื่นสัญญาณตัวนี้ได้แล้วทำให้สื่อสารได้เลยแต่อย่างคนธรรมดาอย่างเราที่ไม่ได้มีเซนส์พิเศษเนี่ยบางทีวิญญาณเขาจะสื่อสารผ่านพวกพลังงานไฟฟ้าง่ายกว่าพวกคลื่นวิทยุ
อืม พวกคลื่น
ใช่เพราะฉะนั้นเราเลยเอาตัวนี้มาเป็นตัวกลางในการคุย แล้วเราลองถามนะว่า อ่ะตรงนี้ที่ชัด อ่าตรงนี้มีวิญญาณผู้ชายอยู่ไหมครับ
มี
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันคือว่ามีอ่ะ
อ่าตรงนี้มีวิญญาณผู้ชายอยู่ไหมครับ ตะกี้คือ
มี
มีชัดมากนะ
คือถามคือถามปุ๊บแล้วมีเลย คือมันไม่ใช่ว่าการสแกนหาคลื่นไปเรื่อยๆแล้วมันไปเจอนะแต่ว่าพอเราถามปุ๊บคือแบบมี
ใช่
เออ
ตะกี้ได้ยินปะ
ชัด ชัดมากเลยชัดมาก
มันเป็นเป็นเป็นเสียงที่แทรกเข้ามาอาจจะเป็นเสียงของเออแบบ
มี
เออมีเลย
มี
กำลัง กำลังโศกเศร้าอยู่หรือเปล่าครับ
นี่ค่ะ
เหมือนตอนเนี้ยมันมีลายเสียงพูดเข้ามาแทรกอะพี่มันก็เลยไม่รู้ว่า
เผลอๆมีตัวเดียวหรือเปล่าที่คิงกำลังจะพูดถูกไหม
เป็นคำพูดของใคร นั่น ไม่แน่ใจว่ามันมีตัวเดียวหรือเปล่า
คุณเป็นวิญญาณที่โศกเศร้าหรือวิญญาณเป็นวิญญาณร้ายไหมเป็นวิญญาณโกรธแค้นไหม คุณโกรธแค้นเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอ แต่คือตอนนี้ ไอ้เครื่อง REM Pod ก็ไม่ดังนะเขาอาจจะเหมือนเป็นภาพเป็นเป็นอะไรที่เคยอยู่ตรงนี้
ไม่ดัง อาจจะเป็นแค่การส่งภาพมามาให้เฉยๆแต่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะตอนนี้ก็เป็นได้
ใช่เป็นการส่งภาพมาแต่ตัววิญญาณจะไม่อยู่ เพราะนั้นพลังงานอาจจะอ่อนมากแต่อย่างน้อยเราได้ยินคำว่า
เออ
มี
มี
เออ
คือคือเมื่อกี้ถามคือถามปุ๊บแบบมีเลย
เออได้ยินเลย
มัน มันถ้ามันบังเอิญก็บังเอิญเกินไปอ่ะ
ใช่บอกมีเลย
ไป
อ่ะงั้นเราไปต่อ
คือจริงๆต้องบอกว่าในบ้านเนี่ยเคสเขารู้สึกไม่สบายใจทุกจุดเลยเขารู้สึกว่าทุกจุดมีวิญญาณอยู่
อืม
แล้ว ตรงนั้นบริเวณนี้ เป็นจุดที่ ที่แม่ของเจ้าของบ้านเขาใช้ชีวิตอยู่
ใช้ชีวิตอยู่
แต่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
ใช้ชีวิตยังไงอะพี่
อืม ใช้ชีวิต
เขา เขาคลานจากตรงหน้าบ้านเขาเป็นคนแก่ที่ลุกเดินไม่ได้
ฮะ อ๋อเดินไม่ได้
เขาก็เลยคลานจากตรงโซฟาเนี่ย
อ่าฮะ
เพื่อที่จะมาอาบน้ำเข้าห้องน้ำตรงนี้
คือเรียกง่ายๆว่าใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้
ก็ใช้วิธีการคลานคลานไปไป
แต่ผมเห็นอีกแบบนึงนะ
เห็นไปยังไง
ผมเห็นว่าข้างบนอ่ะ มันจะเหมือนเป็นห้องห้องหนึ่ง
อืม
แล้วมันจะมีเหมือนผ้าปูอะไรสักอย่างข้างบน และเหมือนเป็นการ นั่งไหว้สักอย่าง
มีการไหว้
เป็นผู้หญิงใส่ชุดเหมือนคนทางภาคอีสาน
อืม
เป็นเหมือนหมอธรรม หรือเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมอะไรสักอย่าง
หมอธรรมคืออะไร
หมอธรรมก็คือเป็นเรื่องของ
เป็นคนเหมือนแบบว่า
คล้ายๆหมอผีอ่ะแต่เขาไม่ได้เป็นเชิงหมอผี
อ่าโอเค
เขาเป็นเหมือนหมอไหว้ตาม
ตาม
พิธีกรรมของหมู่บ้านหมู่บ้านนั้น
ก็คือเรียกว่าถ้าหมู่บ้านจะทำพิธีอะไรต้องมีหมอธรรมคนนี้เป็นคนคอยทำโอเค
อืม ใช่แต่เหมือนเป็นผู้หญิงเนี่ย ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องอะไรกับบ้านนี้หรือเปล่า
อันนี้เธอเห็นตอนที่เธอยืนอยู่หน้าบ้านหรือว่า
ไม่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
แค่แค่เมื่อกี้เลยสิ
ใช่
เมื่อกี้ก็คือมีภาพส่งเข้ามาเลย
ขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าไม่ได้พีคอะไรแต่เมื่อกี้อันนี้ผมตอนที่พวกพี่คุยกันอยู่เมื่อกี้
อืม
ก็คือว่าผมยืนอยู่ตรงนั้นตรงหน้าประตูใช่ป่ะ
อืม
ปกติเครื่องจะตีขึ้นประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ กว่าๆอย่างเงี้ยมันจะขึ้นประมาณเนี้ย
อืม
ศูนย์จุดศูนย์ กว่าๆไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ตอนที่พวกพี่คุยกันถึงผู้ชายคนนั้นนะ
อืม อืม
มันขึ้นไป ศูนย์จุดห้า
เออเออเออ
เออเป็นเลขสามหลักไม่ใช่สองหลักแล้ว
เออเออ
อืม
เออแต่พอเราออกมาปุ๊บมันก็มันก็ต่ำ
เออ
กลับไปต่ำ
อืม
ใช่กลับไปต่ำอาจจะมีอะไรก็ได้ตรงนั้น
อืม เอออาจจะมีก็ได้
ไปเราขึ้นข้างบนกันดีกว่า
ไปงั้นไปทางบนนะไปออมนำไปเลย
ไป
ยอมนำเลย
ไป ข้างบนเป็นห้องสี่ห้องนะครับ
เฮ้ยเขาเปิดประตูต้อนรับหมดเลยเหรอ
เธอเข้าเปิดประตูหมดเลยอะ
เปิดประตูต้อนรับ
คิงมา
เป็นไง
ทำไมอ่ะ
แม่ คิงมีอะไร
ทำไมรู้สึกเจออะไร
มีคนลำอยู่อ่ะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ที่ไหนอุ้ย
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
มีคนลำอยู่อ่ะ
ทำไม
ที่ไหน
ห้องตรงกลางเลย เมื่อกี้ยืนเมื่อกี้อยู่ตรงกลางนี่เลยพี่ลำเอ็นอ่ะ
ห้องกลาง
ตรงเนี้ย
เอ็นลำแบบฟ้อนอ่ะ
ฮะเอ็นลำคืออะไร
เอ็นลำคือฟ้อนอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
ฟ้อนหงายหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ย
คือเอ็นลำเลยพี่ คือพี่เมื่อกี้อ่ะ เมื่อเมื่อกี้มันจะเป็นพี่ตรงนี้ไหมแต่แต่เขาอ่ะตัวเล็กกว่าพี่มากเลยก็ก็เหมือนกับว่าเขาอ่ะอยู่ตรงกลางแล้วผมอ่ะมันมันห้อยลงมาตรงเนี้ย
เออ
ห้อยลงมาแล้วแบบเหมือนกับหัวมันแตะตรงตรงนี้พอดีเลย
คือแบบว่า
ใช่คือมันพอ
ลำไปด้วยแล้วก็ทำสะพานโค้งไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
คือพอดีเป๊ะมากเลยพี่เมื่อกี้อ่ะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ชัดมากตอนนี้ไม่มีละเมื่อกี้อะตอนกำลังจะขึ้นมา
อืม
ผมผมส่องดูอะไรว่าคืออะไรผมส่องจับอุณหภูมิอยู่ว่าเอ้ยทำไมมันร้อนจังวะมันมีแสงไฟหรือเปล่าแต่มันเห็นผมอ่ะห้อยลงมาก่อน
อืม อืม อืม
ผมห้อยลงมาปุ๊บผมว่าไม่มีอะไรหรอกมั้งพอเดินขึ้นมาปุ๊บชัดมากเลยตอนที่อยู่ตรงนี้เลย
อืม อืม อืม
โคตรชัดเลยไม่
คือคือไม่ได้หันหน้าอย่างนี้
ไม่คือหันหน้าเข้าไปข้างในแล้วเหมือนผมอะเขาผมอะ
เชี่ย
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
เขาหันหลังไงพี่ ผมเขาหันมากลับหลังแล้วผมเขาห้อยยังไงพี่ผมก็เลยส่องดูว่ามันคืออะไร
คือเธอเห็นผมก่อนแล้วเธอค่อยส่อง
ใช่คือผมผมต้องมั่นใจว่ามันคืออะไรไงผมก็เลยต้องเดินขึ้นมาดูสักแป๊บผมหยุดเพราะอะไรอะว่าอืมอืมชัดเลย
เออเออเออ
คุณเป็นใครอ่ะคุณติดมากับลูกแก้วเหรอติดมากับลูกแก้วเหรอ
ช่วยทีอะไรเนี่ย
ใช่เมื่อกี้ได้ยินว่าช่วยที
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
น่าจะใช่
ใช่
ใช่
เขาบอกว่าช่วยที
เออแล้วก็ช่วยทีอะไรคิงคิงมีอะไร
ไม่ไม่เนี่ยมันมันมันเหมือนเป็นที่ห้องโล่งๆอ่ะพี่แต่ไม่รู้ห้องไหนมันเป็นห้องแบบ
ในนี้ป่ะในนี้ป่ะมาดูในนี้มีอะไร
พี่พี่ผมลุก
อะไรอ่ะ
ใช่เลยพี่
นางรำบอก
อืม
ไม่ใช่เมื่อกี้มันเป็นภาพเหมือนคนนั่งหน้าอะไรสักอย่าง
อ๋อที่บอกว่าอยู่ข้างบนน่ะเหรอ
เป็นเหมือนภาพอืมแต่มันไม่ได้แบบนี้นะมันเป็นภาพอีกแบบหนึ่งที่
ที่บอกว่าเห็นภาพห้อง ที่บอกว่าเหมือนมีใครทำพิธีอยู่
ใช่แต่มัน
คือห้องนี้เหรอ
มันมันเหมือนมีพานอย่างนี้เลยพี่แต่ไม่แต่ไม่รู้ว่าไม่มันไม่ใช่ที่นี่
อาจจะไม่ใช่สถานที่นี้แต่ลักษณะพานกับการวางเป็นแบบนี้
ไม่ใช่พี่ ใช่คล้ายๆกันแต่ที่นู่นมันใหญ่กว่านี้เป็นพานใหญ่มีบายสีมีอะไรเต็มหมดเลย
ไหนแบบไหน
อืม
เฮ้ยโหห้องเนี้ยเหรอ
เห็นเป็นภาพในห้องนี้เหรอ
อืมไม่คิงไม่ได้เห็นภาพในห้องนี้แต่คิงเห็นภาพชุดพานพวกเนี้ย
เออ
จะตีตีเป็นหนึ่งเลยเห็นไหม
เออ
ปกติมันจะต่ำๆนะ
มันตีอยู่นะเฮ้ยฟิล์มห้องนี้แรงอยู่นะ
นี่เหรอ
ใช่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 
มันตีอยู่นะ เออเนี่ยตีแบบติ๊กติ๊กติ๊กเลย
ซึ่งบอกเลยนะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะมันไม่มีเครื่องอะไรเลยนะในเนี้ย
ไม่มีเป็นห้องที่ไม่มี
ไม่
เป็นห้อง
ไม่มี
เป็นห้องโล่งๆเลย
โล่งๆเลย
โล่งๆเลยคือไม่มีอะไรเลย
อันเนี้ยให้ดูอ่ะ เนี่ยเนี่ยมีแต่พาน
ไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรเลยในห้องเนี้ย
เนี่ยไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย
อะไรอะไรคิงอะไรคิงคิงอะไร
เฮ้ย
อะไรไหน
เมื่อกี้อ่ะตอนนี้ผมส่องกระจกกำลังดูอะ
เออ
อ่ะ
หน้าผู้หญิงขึ้นมา
ในกระจกเหรอ่ะ
มันอยู่เหมือนดูจากในกระจกแล้วผู้หญิง
อยู่ตรงไหน
เหมือนเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงนั้น
พี่อย่างนี้ตรงไหน
เนี่ย
ที่โล่งๆเนี่ยนะ
คนเดิมเปล่าที่ลำเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้น
อีกคนเหรอ
เป็นดำๆแล้วแต่ว่าเห็นเป็นผู้หญิงอ่ะผู้หญิงที่มันเป็นเงาดำ
ในที่นี้มีผีอยู่กี่ตัววะเนี่ย
เออ
มีเยอะไหม
หึ
เสียงคล้ายๆคนร้องไห้เหมือนกันนะเมื่อกี้แวบ
เมื่อกี้มันจะมีเหมือนเสียงพูด
ๆอ่ะร้องไห้
เหมือนเสียงพูด เหมือนเสียงพูด
เห็นไหมเขาพูดว่าร้องไห้
อืม
อันนี้อันนี้เป็นคำมาเลยนะ
พี่บอกคนนอนร้องไห้
คือ เมื่อกี้อ่ะเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้พูดแล้วก็มันจะมีเสียงแทรกแล้วเสียงร้องเข้ามาด้วย
เออ
แล้วก็จะมีพูดมาอีกด้วย
ใช่ไหมพอพี่ก็ได้ยินเสียงร้อง
ใช่
ใช่
คือบางทีอ่ะต้องบอกก่อนว่าไอ้เครื่องเนี้ยมันไม่ได้ออกเป็นคำพูดแบบคนพูดไง
อืม
บางทีมันยืมยืมคำจากจากคลื่นวิทยุอื่นๆมาบางทีมันเลยจะเป็นแบบมีเสียงเพลงหรือโทนอาจจะไม่ใช่การตอบธรรมดา
จะขึ้น เหมือนบับเบิ้ลบีอ่ะ
เพราะฉะนั้น
เหมือนบับเบิ้ลบี
ใช่ คือถ้าใครดูพวกแบบ Conjuring หรือแบบว่าอะไรหนังผีต่างประเทศอ่ะ
อ่า
บางทีมันสื่อสารผ่านคลื่นวิทยุอ่ะมันจะไม่ได้ออกมาเป็นคำแบบ
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
yes คือมันอาจจะเป็นคำจาก
เออเออ
yes ในเพลงแบบ yes
อ่ะอ่ะนึกออก
นึกออกไหม
นึก feel ออก แต่จริงๆนี่มันตีตลอดนะ
ใช่
มันตีตลอดนะ
นี่คือสัญญาณขึ้นเยอะนะซึ่งอันเนี้ยเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านนะครับ
เออ ก็เช่นเคยไม่ได้มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างอื่นเลย
ไม่ได้มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรเลย
มีแค่ฟูกอย่างเดียวเลยกับตู้เสื้อผ้า
ใช่
อืม
อืม
คือตอนนี้ไอตัว REM pod ยังไม่ดังนะ
ยังเลย
ยังยังยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร
พี่วางไว้ที่ไหน
นี่เอาไว้กลางห้องนี้เลยเพราะว่าห้องเนี้ย
อ๋อวางในห้องนี้
เป็นหนึ่งในห้องที่เจ้าของบ้านเขารู้สึกที่ใครที่มานอนบ้านเขาอะที่เป็นคนนอกอะจะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเอง
ในเนี้ยนะ
ใช่
ไม่มีไม่มีอะไรเพิ่มอีกยังไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรเพิ่ม
อยากให้รายการมาช่วยไหม คุณโกรธแค้นอะไรเจ้าของบ้านนี้หรือเปล่า
สรุปแล้วอยากอยู่ที่นี่หรือว่าไม่อยากอยู่หรือยังไงอะ
ไม่รู้
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ชัดจัดเลยเสียงผู้ชายเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยชัดมาก
พอพอพอไม่รู้ปุ๊บไม่รู้อะไรอะพี่มาจากด้านหลังอะ
ไม่รู้
ฮะ
มันเสียงย่ำอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ป๊อปนิดนึงอะ
อ๋อเสียงไม้ใช่ไหม
เหมือนมีคนเดินเงี้ยเหรอ
แต่เหมือนจิกอะเหมือนจิกเลยนะ
ข้างหลังเนี่ยนะ
เออ
มันเสียงจิกเบาๆไม่รู้อะเหมือนจิกกับ
จิกคืออะไรวะ
เสียงเหมือนเป็นจิกไม้
ไม้อะ
เอออะไรอย่างนั้นน่ะ
เนี้ย
เหรอเราไม่รู้แล้วจะให้เราทำยังไงอะ
อยากลองคุยกับพี่ออฟใช่ไหม
ใช่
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 ใช่ ใช่
อุ้ย
ใช่ เฮ้ย
จริงจริงจริง
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขนลุกนี่ดูดูดูขนพี่ฟิล์มเห็นรูขุมขนว่า
พี่
เออเอ้ยเห็นเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เอาเอาเอาเป็นว่าตอนนี้จบแค่ตรงนี้ดีกว่า
อุ้ย เอาว่าจบแค่ตรง จบแค่ตรงนี้
รอพี่ออฟดีกว่า
คุณลุกคุณลงข้างล่างรอพี่ออฟมาคุยดีกว่า
เนี่ยพี่
แล้วเครื่องนี้นี่แม่งเดือดจัดเลย
ใจเลย
แม่งเอา
อะ เอาว่าบ้านเนี้ยไม่ใหญ่ก็จริงแต่คือแบบเรื่องราวนี่คือแบบเต็มที่เดี๋ยวรอดูในเทป
อ่า
Sixth Sense ว่าเป็นยังไงพี่ออฟจะเคลียร์ได้ไหมซึ่งวิญญาณเนี่ยมีไม่รู้อะว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชายมีอะไรเต็มไปหมดเลยอย่างที่คิงบอก
ใช่ มีคนลำด้วยอ่ะ
ใช่มีคนล้ำด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
จริงอีกแล้วพี่จริงอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไปดีกว่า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 
จริงอีกแล้วพี่เสียงจริงอีกแล้ว
ไปดีกว่า